เรื่องจิ้งจกหัวคนหมู่บ้านดงขวาง ลึกเข้าไปในอำเภอแห่งหนึ่งของจังหวัดนครพนม หมู่บ้านนี้ไม่ได้อยู่ในแผนที่ท่องเที่ยว ไม่ปรากฏในรีวิว ไม่ขึ้นชื่อเรื่องวิวสวย หรือวัฒนธรรมใดๆ ทั้งสิ้น สิ่งเดียวที่ทำให้ชาวบ้านภายนอกพูดถึงดงขวาง คือเรื่องของไสยศาสตร์ และไม่ใช่ไสยศาสตร์ธรรมดา แต่เป็นของดำ ดำสนิทชนิดที่ทำให้เงาคนสะท้อนผิดรูป ชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงเรียกที่นี่ว่า หมู่บ้านต้องห้ามว่ากันว่าในบางคืน เสียงผู้หญิงหัวเราะเบาๆจะลอยผ่านทุ่งนา แม้จะไม่มีใครอยู่ตรงนั้น บางคนเคยเห็นเงาของคนเดินอยู่ใต้ถุนบ้าน แต่ไม่มีใครอยู่จริง และบางครั้งเสียงในผนังบ้านไม้ จะกระซิบชื่อใครบางคน ชื่อที่เจ้าของบ้านไม่เคยรู้จักเลย ภูผาผู้กำกับสารคดีหนุ่มจากกรุงเทพ ไม่เคยเชื่อเรื่องแบบนี้ เขาเดินทางมาพร้อมกับทีมเล็กๆ หวังเก็บภาพชีวิตพื้นบ้านผสมไสยศาสตร์โบราณ กูไม่กลัวผี กูกลัวไม่ได้เทป เขาพูดติดตลกในคืนแรกที่มาถึง แต่มีเพียงคนเดียวในทีมที่ไม่ขำตามแป้ง นักวิจัยสาวผู้หลงไหลในเวทไทยจ้องมองบ้านไม้ร้างหลังหนึ่ง บ้านที่คนทั้งหมู่บ้านไม่กล้าผ่านแม้แต่เงา หลังนั้นคือเรือนหมอกเมธไม่มีใครอยู่มาเกือบ30 ปีแล้ว ถ้าอยากรู้เรื่องจริงของหมู่บ้านนี้ ต้องเริ่มจากตรงนั้นแหละ เธอพูดเสียงเบา แต่สายตาแน่วแน่ เสียงคลุกคลักในฝาไม้เป็นสิ่งแรกที่ภูผาได้ยินในคืนที่สองของการพักในเรือนเก่ากลางหมู่บ้านดงขวาง จังหวัดนครพนม เสียงนั้นไม่ได้ดังแบบหนูหรือแมลง แต่มันหนืดหนัก และต่อเนื่องคล้ายเสียงของสิ่งมีชีวิตที่มีเกล็ด ลากผ่านไม้ทีละแผ่น เขาหยิบไฟฉายขึ้นมา ลุกจากที่นอนที่ปูริมฝา เดินไปใกล้ผนังด้วยความลังเล ส่องไฟตามเสียง และทันทีที่แสงตกกระทบตรงมุมบนของฝาไม้ ภูผาก็ชะงัก จิ้งจกขนาดใหญ่กำลังเลื้อยช้าๆอยู่บนนั้น แต่หัวของมันไม่ใช่หัวสัตว์ มันเป็นหัวมนุษย์ หัวของชายคนหนึ่งที่ดูซีดขาวดวงตากลมจ้องนิ่งไร้แวว ริมฝีปากแห้งแตกค้าง เหมือนกำลังจะพูดบางอย่าง แต่ยังไม่ทันได้เอ่ย แล้วเสียงก็ดังออกมาเบาๆ ลำดวน เพื่อนร่วมทีมของเขาแป้ง เป็นนักวิจัยไสยศาสตร์ แววตาเธอเริ่มเปลี่ยนไปตั้งแต่วันก่อน หลังพวกเขาขุดเจอเศษกระดูกใต้ถุนเรือน เป็นกะโหลกคนเจาะรูตรงกลางหน้าผาก และสลักยันโบราณรอบหัว มันเชื่อมติดกับซากสัตว์เลื้อยคลานบางชนิด คล้ายมีการผูกวิญญาณไว้ด้วยพิธีบางอย่างคืนนั้น แป้งฝันเห็นหญิงสาวในชุดไทยสีขาว ถูกลากไปกลางป่า เธอไม่ร้อง ไม่สะอื้น มีเพียงคำพูดสุดท้ายที่ดังก้องในฝัน เขาฆ่าฉันเพราะรักเธอ หลังจากวันนั้นร่างกายแป้งเริ่มเปลี่ยนไป เธอเริ่มผอมลงพูดน้อยลง และบางครั้งก็พูดด้วยเสียงที่ไม่ใช่ของเธอ บนต้นคอเธอมีรอยเขียวคล้ำขึ้นรูปวงคล้ายรอยกัด แต่เป็นรอยเล็กๆ เหมือนเขี้ยวอะไรสักอย่าง ภูผาเริ่มเชื่อว่าทุกอย่างเกี่ยวพันกัน เขาตามชาวบ้านไปพบหมอผีท้องถิ่นชื่อปู่จันผู้เฒ่าคนเดียวที่ยังจำอดีตได้ ปู่จันเล่าเรื่องของหมอกาเมศหมอผีผู้มีวิชาแรงกล้า เขาเคยรักหญิงสาวชื่อลำดวนอย่างลุ่มหลง แต่เมื่อลำดวนรักชายอื่น กาเมศกักเธอไว้ไม่ให้ไปไหนจนเธอหนี และเขาจับเธอกลับมา ขังไว้ในป่าจนตายด้วยมือเขาเอง กาเมศไม่ยอมให้ลำดวนตายจากเขาผูกวิญญาณของเธอไว้กับสัตว์เลื้อยคลาน ใช้เลือดมนุษย์สะกดไว้ใต้ยันดำ แต่เมื่อเวลาผ่านไปจิตของลำดวนที่ถูกพันธนาการกลายพันธุ์บิดเบี้ยว ไม่ใช่เพียงแค่เฝ้ารักอีกต่อไป มันกลายเป็นดวงจิตที่หิวความรักและหิววิญญาณในคืนเดือนดับ แป้งหายตัวไป ภูผาได้ยินเสียงขูดไม้จากใต้ถุนบ้าน เขาค่อยๆเดินตามเสียงลงไปจนถึงพื้นดินใต้เรือน และที่นั่นเธอนั่งนิ่งกลางพื้นไม้เก่า ตาเหม่อไร้สติ เบื้องหลังเธอ มีจิ้งจกหัวผู้ชาย ตัวเดิมกำลังเกาะแนบอยู่บนแผ่นหลังของแป้ง ปากของมันงับคอเธอเบาๆ เหมือนกำลังเชื่อมอะไรบางอย่าง มันไม่ได้กัดเพื่อฆ่า มันกำลังผูกวิญญาณของมันกับร่างของแป้ง เพื่อสร้างบางสิ่งภูผาร้องเรียก แต่ไม่มีเสียงตอบ แป้งไม่ขยับ และจิ้งจกหัวคนนั้นเพียงหันมามองเขา ด้วยสายตาว่างเปล่า ดวงตานิ่งเหมือนศพ บนใบหน้าซีดขาวไร้หนวดเครานั้น มุมปากขยับอีกครั้ง ลำดวน ปู่จันประกอบพิธีตัดเงาทันทีในคืนนั้น เขาปักตะเกียงอาคมกลางลาน ใช้หอกตะกรุดแทงเงาของปีศาจบนฝาไม้ ไม่ใช่ตัวมัน เพราะร่างนั้นไม่มีจิตจริง มีเพียงเงาอาคมที่มันสิงอยู่ เสียงกรีดร้องเหมือนคนหลายคนซ้อนกันดังลั่น เลือดสีดำกระเซ็นทั่วพื้น ร่างของจิ้งจกหัวคนกระตุก ก่อนละลายกลายเป็นเท่าควันแป้งรอด ร่างเธอถูกชำระด้วยน้ำมนต์ วิญญาณของลำดวนจึงได้หลุดพ้น ทุกอย่างดูเหมือนจะจบลง แต่6 เดือนต่อมาแป้งคลอดลูก ทารกเพศหญิงหน้าตาน่ารัก นิ่งผิดปกติ ไม่มีรูหูและใต้ลำคอ มีเกล็ดเล็กๆซ่อนอยู่บางๆและในบางคืน เมื่ออากาศนิ่งสนิท เธอมักจะนอนมองเพดานแล้วกระซิบเบาๆ ลำดวนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องจิ้งจกหัวคน ถ้าชอบเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ